สวัสดีครับ มาดูลูกทุ่งกลองยาวแบบเล่มกันนะครับ นี่งวดที่แล้วนะครับ เข้าเป็น ศูนย์นะครับ นี่บนล่างงวดที่แล้วเข้าบนนะครับ วันนี้เข้าปกติแล้วนะครับ เข้านะครับ เลขมงคลก็เข้าที่แล้วเก้า จับคู่ไม่เข้านะครับงวดที่แล้ว จับคู่หลุด เฮ้ยอันเล็กก็ยังเดินปกตินะครับ เลขเด่นของเข้าดีนะเล่นเล่น เรียกเข้านะศูนย์เก้านะ ที่เหลือ หน้านี้ ทุ่งกองยาวเด่น เข้าศูนย์ เด่นศูนย์ มีศูนย์เก้าอยู่นี่นะที่เหลือนะ เบาเสียงมันหน่อยทีนี้ นี่บนเข้านะครับล่างหลุดนะครับ นี่เข้าแปดเจ็ดนะครับ เปิดดูก่อนนะ นี่เข้าเจ็ดแปดเนาะ นี่ แค่เล็กเด่นเนาะ นี่เข้า เลขนี้หลุด นี่ให้ล่างไปบนเนาะ งวดที่แล้วหลักร้อยไม่เข้านะครับหลักร้อย เลขเด่นเข้านะครับ เลขเก้านะ เข้าโต๊ดเข้าคู่โต๊ด เก้าสาม ส่วน ยุ่งไผ่ก็หลุดนะงวดที่แล้ว ไม่เข้า มาดูว่าอันนี้นี่ ไม่เข้านะ มาดูงวดนี้กันนะ อ่า อันนี้ครับมีใครตามมา แคปหน้าจอไปเลย ก็ตรงนี้ เลขเด่นงวดนี้ ศูนย์หนึ่งแปด ล่างของห้าเจ็ด นี่บนล่างนะครับศูนย์ห้าเก้านะ อืม แคปหน้าจอไว้นะ แคปได้เลย หน้านี้หน้านี้ เน้นเน้นไปเลยอ่ะ จัดไปเลยนะ เลื่อนแล้ววันนี้ให้สี่แปดนะครับ เข้าทุกงวดนะครับเลขเด่น แคปไว้เลยแคปไว้เลย อันนี้อันนี้ แคปไว้เลยนะครับ นี่หน้าที่แปดนะครับ นี่หน้าที่เก้า นี่หน้าที่สี่ หน้าที่สิบเอ็ด แคปไว้เลยนะครับ ใครที่ติดตามหน้าไหนก็บอกได้นะ ครั้งนี้งวดที่แล้วเข้านะครับ หน้าที่สิบสาม บี โฟร์ แต้มลีลางวดที่แล้วเข้านะครับล่างไปบนนะศูนย์เก้านะ งวดที่แล้ว แคปหน้าจอเอานะครับ แอดจะไปให้เรื่อยๆนะ ให้ตามหน้าไหนก็ตาม แคปหน้าจอ ธกส เลขเด่นเราเข้ามาสองงวดแล้วนะครับงวดที่แล้วให้เก้านะ งวดที่แล้วหลักร้อยหลุดนะครับ นิ้วไผ่ก็เข้าดี หน้าสุดท้าย นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ